ปัจจุบันนี้คนที่ละอายนี่ไม่ค่อยยั่งเลยพี่น้องเนาะ อ่า ไม่เล่พี่น้องนะถ้าคนเทเรกนี่โบโรนี่ถ้าย่นลบไปยี่สิบสามสิบปีเทเรกนี่ทุกว่ากันเลยนี่พี่น้องไอ้ไรต้นที่ใต้รูปโทรศัพท์ไม่บัตรซี่คนอ่าแล้วพี่น้องก็ว่าบัตรซี่เนาะ อ่าไอ้นั่นมังไอ้นี่มังเราทำกันทางเพพี่น้อง จนกระทั่งบางคนตั้งว่า ไม่รู้เลยจ้านายได้ลงโกนดูมันรายได้มันได้เบี้ยกันเลยเนาะพี่น้องในโทรศัพท์ก็ไม่เกี่ยวเลยและพี่น้องที่นั่นเนาะ ที่ผิดที่โชคที่ฮารัมที่อะไรต่างๆพี่น้องอันนี้ก็คือเราไม่เกี่ยวเลย นะเพราะฉะนั้นคำว่าอายหรือว่ามูรูอะห์เนี่ย นะวาญิบจำเป็นเราจะต้องรักษาเอาไว้ณโลกปัจจุบัน ซึ่งมูรูอะห์นี้พี่น้องก็คือก็เรียกว่านำนาหรือว่า ภาพลักษณ์นะโดยเฉพาะนะมุสลิมของเราณปัจจุบันพี่น้องเนาะนะเราก็ต้องรักษาเอาไว้เป็นสิ่งที่วาญิบ นะ